เก็บแล้วบัดนี้ เก็บแล้วพี่น้อง เก็บแล้ว สวัสดีอีกหนึ่งคลิปครับพี่น้องครับ ทีมงานเฮาเก็บเรียบร้อยแล้วครับบัดนี้ ขออนุญาตถ่ายคลิปสู่พี่น้องเบิ่งอีกคลิปครับพี่น้องครับ ตอนนี้ทีมงานเพชรลำเพลินเฮาเก็บเรียบร้อยแล้วครับ เตรียมออกเดินทาง แต่ว่ามื้อแลงสิพักแรมนะพี่น้อง พักแรมอยู่พุ้นน่ะ อยู่รัตนบุรี สุรินทร์ มื้อนี้ก็ออกเดินทางครับ จากสีดา โคราชนะครับ เมื่อคืนเราทำการแสดงกันที่นี่นะครับ ตอนนี้เก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เตรียมออกเดินทางแล้ว พุ้นพ่อใหญ่หัดนำทีมแล้วพุ้น โอ้ ลูกพี่ข่อยแม่ พระเอกเต้ ครับ พระเอกเต้ขาสั้น แน่นอนนะวะ นอนหลับบ่หัน พ่อใหญ่หัดไปปูหันแม่ โอ้ย
จอดตากแดดอยู่แม่ๆ ไม่รู้
จอดรถตากแดดไม่หลับแม่ ตื่นขึ้นมา เอาหัวท้ายคลิปจะบาดก็ได้สนอ
เดี๋ยวเห็น โอ้ย รถแตนลอยเนี่ย
แม่นแท้ละ นอนตากแดดแล้วผมอ่ะ
ย่านตายแดดแล้ว
โอ้ แล้วแต่เหิงเนี่ย
นี่แล้ว แล้วเดี๋ยวนี้นะ
โอ้ ว่าอัน
ว่าไปที่แล้วแต่ 2 โมง
เด้ พอสิถ่าถ่ายคลิปตอนเก็บว่า ใครแน่พ่อใหญ่หัดไปปลุกพอดีว่างั้น ไปพุ้นบ่ ไปพุ้นเลยบ่ ไปพักกันหน้างานเลยบ่
หน้างาน
จักกิโล จ้าเบิ่งไป
78
ร้อย
179 โล
ว่าอย่าว่าร้อยเถอะเว้ย มือสิไกลเถอะ เข้าใส่เข้าประไทยเนี่ยบ่ โอ้ เข้าประไทยไปอิหยังก็ไปอัน ไปพยัคฆ์ โอ้ เอาสันไป แล้วบ่แล้ว ทุกคัน ยังคันนี่ ยังคันรถลำโพงนี่
ค่าเดี๋ยวลำโพงลงซอยเขานี่
โอ้ คนบ่มี
รถนั้นมันต้องใส่ลำโพงก่อน
เออ
ฮ้อนสองตัวเลย
แม่นเนาะ เอาคือของหลวงพ่อนี่
เออ คือของหลวงพ่อนี่
อ๋อ วางรถ
ไปฮอดก็ตั้งที่ดีขึ้นเลย
ทีมตู้เนี่ยผู้ใดเฮ็ด
ทีมตู้
สรุปแล้วในทีมตู้เนี่ยเป็นทีมพ่อหัดเฮ็ดเลยบัดนี้
บัดนี้ทีมลุ่มเดี๋ยวนี้
ก็สิทำทีมลุ่มแล้วนี่ ทีมเจ้าแล้วนี่
มุ่นเรื่อยๆ แล้วนี่
เอา ลุยลุยสู้กันไป ตากแดด ตากแดด ทีมลุ่ม ทีมลุ่ม บ่ได้แบ่งแล้ว ตอนนี้เป็นทีมลุ่มแล้ว ครับ บ่ได้กับบ่แล้วจ้ะ โอ้ เอา ถ้าพี่ก็เรียบร้อยหมดแล้วทุกคันแหละ เหลือแต่คันนั้น รถพ่อใหญ่พนม สู้นั่นแล้วหมดแล้วครับ สามสี่คันนั่นแล้วหมดแล้วนะครับ เหลือคันเดียวครับพี่น้อง เอา แดดเล็กน้อย สู้เด้อ เล็กน้อยเด้อ ทางพุ่นเด้อ ทีมงานพ่อใหญ่หัดหยุมฮอดตู้ตอนนี้ หยุมเบิดซุแนวล่ะ ซอยกันว่าซั่น มันแบ่งเป็นแผนกอยู่พี่น้องนะครับ แผนกเหล็ก แผนกหยังก็แบ่งกันแผนกอยู่ แต่ว่าตอนนี้คือร่วมกันแล้วครับ <laughs> ร่วมมิตรแล้ว ก็แม่นสาคูยัดใส่กัน เรียกว่า
บ่เฮ็ดซอยก็บ่แล้ว เมื่อวานนี่ลงซอยเนาะ มื้อนี้
เอารถส่องสิงคโปร์ เอาซอยกันไป
ประเทศไทยจงเจริญ
ประเทศไทยจงเจริญ แดดแดงแดดแดงแดดพี่น้องเอ้ย พุ้นละไปหานอนนำทางนำทีพุ้นละพ่อ
ไปเรื่อย ไปฮอดไปดอก
หน้างาน นั่งส่วนโฮมเลยพี่น้อง ว่ายังไงนี่
โอ้โห มัดรถกันนะลูก เออ เนี่ย ไปมาทางงาน
เสื้อกับพุยเบิดล่ะ เอา ใกล้สิแล้วแล้วล่ะ ไปตัวเฮาบัดนี้ หารอไปเรื่อยๆ อยากนอนใส่ก็สินอนหั่น
ขึ้นไป ขึ้นไป เดี๋ยวเดียวกับตา
รถพ่อใหญ่พนม
เอาเก้าอี้ออกก่อน
ทั้งพุ่นก็แล้วบ่แล้ว ทั้งพุ่นก็แล้ว ถ่ากันได้ครับพี่น้อง ถ่าคันเดียวนี่เด้นี่ ถ่าคันเดียวนี่ล่ะนะครับ ตู้ลำโพงลงนำก้นหมู่ เสียงหยัง เสียงเบรกลมฟรีๆ อยู่นี่ เหลือหนึ่งคันนะครับ ก็จะได้ออกเดินทาง เพราะวันนี้เราก็ไปพักแรมอยู่แล้วนะครับพี่น้องนะครับ ก็เลยว่าสิได้ไปพักแรม มันก็เลยบ่อันนี้ปานใดนะครับพี่น้อง ก็เลยซอยๆ กัน คันแม่นงานต่อกันนี่แม่นเรียบร้อยปะ คันสิออกเลิกปานนี้ ออกสวยปาน คันนี้ก็แล้วแล้ว นี่แล้วแล้ว แล้วแล้วครับ อยู่ทางนี้ หมดแล้วนะครับ เหลือคันนี้คันเดียว คันนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับพี่น้องครับ เตรียมออกเดินทางแล้วนะครับ เหลือคันนี้แล้วก็สิลิ้วตัวบัดนี้ อ่ะ สู้ๆ ลุยๆ ทีมงาน ไปมาทีมงาน มาขึ้นตู้นำกันเบิดเลยบาดนี้นะครับ เพราะว่ามันต้องได้ซอยกัน จริงๆ แล้วเหมาแผนกไผแผนกมันอยู่ดอก แต่ว่าทีมงานคนบ่พอแน่หรือจังใดแน่นี่ล่ะ มันบ่หลายเนาะ ก็เลยร่วมกันเป็นอันเดียวเลยว่าแต่ทีมพ่อหัดได้ลุยนำกันเบิดเลย เพิ่นว่าเหล็กมันต่อเหล็กโค้งกัน เพราะว่าพ่อหัดเพิ่นสิเอาโครงเวทีโครงหยังนะครับ แล้วมันต่อเงือบตู้ เพิ่นก็เลยต้องได้จำเป็นเฮ็ดนำกันไปเลย <laughs> โอ้ สิบ่ได้ขอค่าแรงเพิ่มเหมาลำโพงอีกบ่ พ่อหัดนี่สนอก สรุปทีมตู้หรือทีมเวทีนี่
ทั้งสอง
ทั้งสองเลย ครับ รับจอบสองเลย
รับจอบสอง
ป๊าดโธ่ ตะกี้เจ้าเฮ็ดหยังตะกี้
ที่กับเวที
โอ้ เวทีกับพ่อหัด
เก็บเวทีแล้วก็เอาตู้
ผู้ใดทีมตู้ตะกี้ โอ้ แม่นเบิดบ่ทางนี้ โอ้
ทีมตู้สามสี่คน
เต้
ไข่เขาเจ้าไข่
โอ้ ก็เลยได้มาลุ่มซอยกัน
ครับ
อีมาลุ่มตุ้มๆ ซ้ำกัน
ตุ้มตำซ้ำกัน
โอ้ สำหรับพ่อหัดแล้วว่าต้องเฮ็ดซอยกันเด้
แม่น
ก็จะไม่ได้ไปง่ายแล้วว่ะ
ได้ไปง่าย
เออ
เติมน้ำมัน เอา ก็เติม
พ่อหัดอ่ะ
เออ
ป้า แน่นอนใช่ปะ
เที่ยวรถเติมน้ำมันพร้อมกันเด้
แน่นอน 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 เพราะว่ารถมันต้องออกพร้อมกันแหละก็เพื่อสิไปเติมน้ำมันอยู่ปั๊มพร้อมกัน ทุกคัน
ครับ
เอา ไป สู้ไปเสี่ยเฮา ลุยไป มื้อแลงพุ้นละ นอนพักกันอยู่บ้านงานพุ้นละ
โอ้
เนาะ
ครับ
ใครอยู่ดอกบ่มีงานมื้อแลง
เจ้าไปนำบ่นี่
ไปแล้วเนาะ บ่ไปยังไงเนาะ แล้วจังว่ากันมื้อแลง สิไปหานอนจักงีบก็ได้บัดนี้พี่น้อง สวยแล้ว แดดออกแล้วนะครับ ฮ้อนแฮงแล้วได้บัดนี้ ไป ออกเดินทางพี่น้อง นี่ละทีมงานเฮาก็ซอยกันนะครับ เบิ่งแยงกันนะครับ อันใดทันอันใดบ่ทันกันนี่ละ ผลไม้ผลมือนี่คือทีมพ่อหัดเพิ่นก็สุดยอดนะครับ เพราะว่าเพิ่นเป็นทีมที่รวดเร็วทันใจนะครับ ไวต่อการเฮ็ดการเฮ็ดงานนะครับ เพิ่นเป็นมืออาชีพว่าซั่นซะนะครับ มือบับมือบั่มซอยกันนะครับ ตั้งเวทีก็เร็ว รื้อเวทีก็เร็วนะครับ เอากำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ ทีมงานคอนวอย ทีมงานในเฮานะครับ เป็นกำลังใจให้เพิ่นนำนะครับ ผู้อยู่เบื้องหลังอีกหนึ่งท่านนะครับ ผู้อยู่เบื้องหลังอีกหนึ่งอย่างก็คือคอนวอยนะครับ รองจากนักดนตรี นักดนตรีนี่ก็คือผู้อยู่เบื้องหลัง ผู้ปิดทองหลังพระ ส่วนคอนวอยนี่ก็คือผู้อยู่เบื้องหลังของแท้นะครับ เอา โอเค ไปพี่น้อง ออกเดินทางก่อนบัดนี้ ฮ้อนแดดแล้ว แดดไล่แล้ว ไป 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 ไปหาเลาะนอนแถวข้างทางไปเรื่อยก่อน ครับผม จ้า จ้า ไป ไป ไป